สวัสดีครับ แก๊ปครับ Photo g a p s y วันนี้ได้รับเกียรติจาก Nanlite Thailand by COB นะครับ จัดส่งไฟ Nanlite ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ FS 200 LED Spotlight นะครับ วันนี้เรามา Unboxing ดูก่อนนะครับ ทาง COB Media แจ้งมาว่าไม่มีกระเป๋านะครับ เป็นตัวไฟเปล่าๆ อย่างแรกสายไฟต่อพ่วง จะมี reflector นะครับ น่าจะตัวเดียวกับครับ Forza 200 ใช้ตัวเดียวกัน และไฮไลท์หลักนะครับโอ้ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวใหญ่กว่าตัว Forza 200 อีกครับ ตัวนี้จะมีแผงควบคุมอยู่ด้านหลังเลยนะ นี่ครับ จะสังเกตว่ามีที่เสียบปลั๊กนะครับ มีปุ่มเปิดปิด มีตัวปรับกำลังไฟนะครับ ปรับเมนูนะครับ ปรับเอฟเฟกต์มาลอง test กันนะฮะ มาแล้วครับ เปิดเลย หน้าจอจะขึ้น FS 200 นะครับ โอ้โห นี่กำลัง100นะครับ เสียงพัดลมเบามากเลย รูปลักษณ์เท่มาก แผง control จะอยู่ด้านหลังเลยนะครับ ก็ปรับกำลังไฟ1ต่อ1เหมือนเดิมนะครับ 0% 1 อันนี้ที่ 1 นะครับ 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆครับ ถึง100 สบายเลย สมมติเรายกไฟขึ้นสูง ปรับกำลังไฟได้ยากนะครับ ก็ควรจะต้องใช้รีโมทนะครับ Nanlite RC1 นะครับ เป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ สามารถปรับกำลังไฟได้ทุกรุ่นนะครับ ทุกตัว ตัวนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์ครับ เอฟเฟกต์ไฟถึง 11 รูปแบบเหมือนกันนะครับ ขอบคุณทาง COB Media นะครับ ที่จัดส่งไฟ Nanlite FS200 ตัวนี้มาให้ Unboxing และรีวิวครับ คลิปหน้าจะมีวิดีโอรีวิวใช้งานตัวนี้ออกมาให้รับชมกันครับ ขอบคุณมากครับ